มุมแปลกๆของชาวไทย ENFJ
มาตามคำขออีกแล้วนะทุกคน ข้อแรกก็คือชาว ENFJ อย่างที่รู้กันคือเป็นคน extrovert สามารถที่จะเป็นผู้นำทีมแล้วก็สร้างพลังแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้ดีมากๆ
ความเป็นตัวเอกอะ
ก็เป็นไทป์ที่เปิดรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างอีกด้วย แต่ใครจะไปรู้ว่าคนไทป์นี้เกลียดการถูกบังคับและการตีกรอบมากๆ
โอ้ อาย
มีความรักอิสระพอสมควรเลยหากเราไปพูดหรือบังคับให้เขาทำอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้ต้องการ
อืม
มันขัดต่อใจเขาอะเขาก็จะรู้สึกอึดอัดมากๆ แล้วก็จะ say no ไปเลย มันทำให้เราแบบเฮ้ย คน ENFJ ก็มีมุมนี้เหมือนกันเหรอ ข้อที่ 2 คือใครจะไปคิดว่าชาวไทป์ ENFJ ที่เป็นคนที่แคร์ทั้งโลกมากๆ ก็เป็นคนที่มอบพลังงานดีๆให้กับคนอื่นเสมอๆ ชอบเข้าสังคมด้วย และใครจะไปคิดว่าเวลาที่เขาพลังงานหมดอะเขาอยากจะตัดขาดกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย
ไม่เอาอะไรเลย
เพื่อกลับไปชาร์จพลังพักผ่อนหรือทำในสิ่งที่เขาต้องการ เหมือนความ extrovert มากๆของเขาอะมันก็มีมุมพลังงานหมดได้เหมือนกัน
อ่า
และก็ต้องการแบบว่าอยู่นิ่งๆคนเดียวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เข้าใจเขานิดนึงเนาะ
อืมอืม
และข้อต่อมาคือชาวไทป์ ENFJ อะเป็นคนที่ทำอะไรชอบจัดแจงชอบไปช่วยเหลือคนอื่นข้อสุดท้ายก็ว่าใครที่มีเพื่อนที่เป็นไทป์ ENFJ หรือว่ามีแฟนเป็นไทป์ ENFJ อะเขาจะมีมุมที่แบบคอย support ทางด้านจิตใจ แต่ลึกๆจริงๆอะเขาอะจะหา คนที่เข้าใจในตัวตนเขาจริงๆอะค่อนข้างยาก
ใช
เพราะหลายๆคนอะจะมองว่าเขาอะก็ช่วยเหลือคนอื่นไง
่
เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่น เป็นคนที่ใจดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาหาคนคนเนี้ยที่เข้าใจเขาได้อะเขาแบบต้องการหาคนที่เข้าใจเขาแบบลึกซึ้งจนถึงขั้นจิตวิญญาณเลยอะคือมันไม่ใช่แบบว่าเข้าใจธรรมดาด้วยนะ
อืม อืม อืม
เราว่าคน ENFJ คือแบบทุ่มหมดใจ
โนอืมเอ้ย
หมดตัวเลย มันเป็นอะไรที่ยากมากๆ แล้วเราเชื่อว่าก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกสำหรับหลาย ๆ คนที่แบบมองคนไทป์ ENFJ ว่าเขาเป็นแบบคน nice มาตลอด แต่ความจริงเขาก็ต้องการอะไรที่มันเข้าใจเขาจริง
อืม
ๆ เหมือนกันคือเป็นอีกมุมแปลก
อืม
ๆ ที่เราอยากให้หลาย ๆ คนเข้าใจคน ENFJ มากขึ้นเนาะ แล้วก็ใครมีอะไรมาเสริมก็มาบอกกันได้นะคะเพราะอันนี้ก็แบบเป็นยกตัวอย่างกรุบกริบนิด ๆ หน่อย ๆ ก็พอเนาะ ใครอยากดูไทป์อื่นอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้